โอเคครับก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันพรุ่งนี้จะมีระบบปีกเข้ามานะครับ นี่นะครับเป็นระบบตรงนี้นะครับ ก็มีปีกให้เลือกหลากหลายรูปแบบนะครับ ถ้าเป็นปีก อันนี้จะเป็นปีกแจกฟรีนะครับ สีเขียว3อันนี้นะครับ ก็วิธีหาก็ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ แต่ตอนนี้มาดู status ก่อนนะครับ ก็บวกเลือดบวกพลังโจมตีบวกธาตุนะครับ ก็มีความสามารถพิเศษอีกเพิ่มอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็ skill ติดตัวนะครับ สามารถกดบินไปแล้วแบบได้ turn อยู่นะครับ ไม่เสีย turn นะครับ แล้วก็ skill ติดตัวของปีกนี่ เจาะเกราะเพิ่มขึ้นมา 6% นะครับ แต่ละปีกก็ความสามารถไม่เหมือนกันนะครับ ก็อย่างปีกสีน้ำเงินนี้นะครับ บวกเลือด 1,200 นะครับ บวกพลังโจมตี200นะครับ ซึ่งเยอะมากเลยนะครับ ก็วิธีการอัพนะครับ ต้องมี แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ต้องมีผลึกนี่นะครับ ผลึกนี่หาได้จากดันนะครับ ดันที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ดันมีเยอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีนะครับ แล้วก็พาเล่นอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เป็นปีกเนี่ยครับ ก็จะไล่ให้ดูเลยนะครับ ก็ที่เห็นเขาใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นปีกสีขาวนี่นะครับ เป็นปีกเติมนะครับ ก็จะมีแพ็คให้ซื้อนะครับ โอเค เราไปดูดันกันเลยนะครับ สำหรับ dungeon ก็ dungeon ปีกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถเรียกเพื่อนมาช่วยได้นะครับ 2 คนนะครับ โอเค ก็สำหรับคนไม่มีเพื่อนก็สามารถเรียก NPC มาได้นะครับ ก็สามารถกดที่ชื่อ NPC นะครับ แล้วก็จะบอกค่าสถานะ NPC ให้นะครับ เหมือนบอสโลกเลยนะครับ สามารถกดตรงที่ item เสร็จแล้วก็ใส่ item ให้ บอสได้นะครับ บอสได้นะครับ ก็มี item อีกหลายชิ้นนะครับ ที่ยังไม่เข้าไทยนะครับ เช่นเป็นดูดโกดนี้ครับ ลด ความเร็วลด อย่างนั้นอย่างนี้เยอะเลยนะครับ โอเคครับ ก็คร่าวๆเดี๋ยวผม ไปลงให้ดูก่อนเลยนะครับ ด่านแรกเลยนะครับ ผมก็ยังผ่านไม่หมดนะครับ เซิร์ฟนอก มีอยู่5ด่านนะครับ 1 2 3 4 5 ต่อ 1 ชั้นนะครับ แล้วก็มีทั้งหมด 5 ชั้นนะครับ น่าจะมี 6 ชั้นแหละครับ 5 ชั้นแหละครับ ก็ผมยังผ่านไม่หมดนะครับ ก็แต่ละชั้นมีปีกให้นะครับ เดี๋ยวไปดูชั้นที่ 1 นะครับ ก็ชั้นที่ 1 ก็สำหรับกล่องสุดท้ายนะครับ กล่องสุดท้ายมันจะให้เลือกปีกครับทุกคน เลือกปีก 3 อันสีเขียวที่ผมบอกก่อนหน้านะครับ ที่ว่ามันแจกฟรีนะครับ ก็เราลงครบชั้นที่ 1 ครบแล้ว เราจะได้ ปีกมาใช้ฟรีๆเลยนะครับ 1 ปีกนะครับ ก็เดี๋ยวผมลงให้ดูสัก 1 ดันแล้วกันนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ก็มีกวาดล้างด้วยนะครับ นี่ครับ กวาดล้าง ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมลงให้ดูนะครับ ก็มีเงื่อนไขการได้ดาวด้วยครับ ก็อันแรก ห้ามฮิวหรือเปล่าไม่รู้ โดน damage อันที่2เป็นเลือดลดไม่ต่ำกว่า 30% นะครับ โอเค ก็ยิง ไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่ค่อยเก่งมากนะครับ น่าจะผ่านกันได้อยู่ครับ พลัง 100,000 นี่น่าจะผ่านกันได้แบบชิวๆเลยนะครับ ก็ถ้าด่านลึกๆขึ้นไปเงื่อนไขมันก็จะยากนะครับ แบบห้ามโดน damage เลยอย่างเงี้ยครับ แล้วบอสก็จะตีแรงมากเลยครับ ก็จะได้ของอย่างนี้นะครับ นี่ครับ หัวใจเอาไว้เลื่อนดาวนะครับ สำหรับไอเทมชิ้นที่3นี่เอาไว้อัปเกรดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชั้นที่1 ชั้นที่2เลยแล้วนะครับ แถม ก็พรุ่งนี้ถ้าตามเวลาปกติก็บ่ายโมงนะครับ อัปเดต ก็ไอเทมที่จะเข้ามาในซันโวถ้าให้เดาไม่ใช่ซันโวขอน่าจะไอเป็น อะไรนะ แรงนะครับ ถ้าให้เดาน่าจะเป็นไม่ปืนจิ๊กซอว์ก็ปืนไอศครีมนะครับ เพราะว่าปีกเข้ามาแล้วนะครับ ก็ปืนพวกนี้ ulti สามารถยิงทะลุ map ได้นะครับ แต่มันจะมาแก้ตรงที่ถ้าเราบินไปแล้วแบบได้ turn แล้วยิงต่ออย่างเงี้ยครับ ปืนพวกนี้มันจะแอบชาร์จไม่ได้ครับ มีความเป็นไปได้สูงที่จะเข้านะครับ โอเค จิ๊กซอว์ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มันเป็นระดับง่ายเนาะครับเนาะ โอเค เดี๋ยวไปให้ดูปีกอีกทีนะครับ ก็3อันนี้นะครับ 1 2 3 อันนี้นะครับ ก็ดูความสามารถนะครับ นี่ครับไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ 2% อันนี้ 3% อันนี้ 6% ก็ เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟไทยมาก็รู้นะครับ แต่แบบ อันนี้ได้ในด่านแบบด่าน3ด่าน4ขึ้นไปนะครับ ชั้น3ชั้น4ขึ้นไปนะครับ ก็มีแจกอยู่นะครับ ก็สำหรับสายเติม นี่ครับ เห็นไหมเขามี2 skill นะครับ สามารถอัพดาว skill ได้นะครับ นี่ครับ ก็อัพนี่ครับ มันก็จะบวกเหมือนเราอัพเกรดผลึกธาตุนะครับ ก็ยิ่ง ขั้นสูงก็จะยิ่งใช้แบบ เยอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูปีกไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนชอบปีกไหนก็สามารถหาได้นะครับ ต่อประมาณนี้นะครับ สำหรับดันที่จะเข้าพรุ่งนี้กับ ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นหน้า interface แบบนี้นะครับ แบบตอนนี้เลยนะครับ เห็นว่าจะแก้ Android 11 ด้วยนะครับ ไม่รู้จะลื่นไหมนะครับ นี่ครับ ดูเซิร์ฟนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ลื่นไม่ลื่นดูไว้ครับ นี่ครับ นี่ครับ ลื่นๆนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ คลิปหน้าหรือคลิปต่อไปผมอาจจะสอนวิธีลง ไปเรื่อยๆนะครับ ลงอันนี้สำหรับคนที่ลงไม่ผ่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっと。